เวลาไปร้านแว่นเราก็ต้องดูว่าเลนส์ดีไหม ราคาเท่าไหร่ ยี่ห้ออะไร ตัดไวหรือเปล่า แต่ที่ ORRA กลับพูดว่าแว่นดีๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเลนส์ หมายความว่ายังไงเหรอคะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับ เพราะจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มองแว่นตาเป็นอุปกรณ์หนึ่งชิ้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แว่นเท่ากับเลนส์บวกกรอบบวกพฤติกรรมการมองเห็นของแต่ละบุคคล ถ้าขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไป เลนส์ดีแค่ไหน กรอบดีแค่ไหน ก็อาจใส่แล้วไม่สบายตาได้ครับ
เอ๊ะ หมายถึงยังไงคะ เลนส์ดีแต่ใส่แล้วไม่สบาย
เพราะเลนส์ที่ดีต้องเหมาะกับคุณจริงๆ ลองนึกภาพว่าคนที่ขับรถกลางคืน คนที่อ่านหนังสือเยอะ กับคนที่ใช้หน้าจอวันละ10 ชั่วโมง ทั้ง 3 คนนี้ความต้องการของการมองเห็นไม่เหมือนกันเลย
ฟังดูคล้ายกับการออกแบบแว่นให้เข้ากับการใช้ชีวิตมากกว่าการเลือกแว่นที่ราคาแพงๆนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการออกแบบการมองเห็น มันคือการประเมินว่าคุณใช้สายตายังไงในแต่ละวัน ระยะการมองเห็นที่คุณใช้บ่อย ท่าทางที่คุณอ่านหนังสือหรือทำงาน รวมถึงไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคล ทั้งหมดนี้มีผลต่อเลนส์ที่เหมาะกับคุณจริงๆครับ
แล้วกรอบแว่นเกี่ยวด้วยไหมคะ
เกี่ยวมากเลยครับ ต่อให้เลนส์ดีแค่ไหน แต่ถ้ากรอบแว่นไม่ตรงตำแหน่งที่เลนส์ต้องวาง เลนส์ progressive ดีๆ ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ คนใส่จะโฟกัสลำบาก ปรับตาช้า หรือเวียนหัว
แปลว่าแว่นที่ใส่แล้วสบายคือผลลัพธ์ของการวิเคราะห์สายตากับการเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคนใส่อย่างแท้จริงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่การให้ค่าสายตาแล้วตัดแว่น แต่คือการออกแบบแว่นให้เข้ากับวิธีที่คุณมองในชีวิตประจำวันของคุณ นั่นแหละครับที่จะทำให้เวลาใส่แว่นที่ดีจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันพอดีกับคุณในทุกมิติเลย แว่นที่ดีไม่ใช่แค่แว่นที่มองได้ชัด แต่ต้องใส่แล้วรู้สึกว่านี่แหละใช่เลย อยากลองสัมผัสประสบการณ์การมองเห็นที่เหมาะกับคุณจริงๆ ต้องที่ ORRA นะครับ